สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะพามาแกงส้มใต้ค่ะ วันนี้แกงส้มใต้นะคะ รสชาติเข้มข้นมากเลย ใส่น้ำน้อยๆ เครื่องแกง เดือดแล้วค่ะทุกคน เดือด เดือดเสร็จแล้วก็หล่อหล่อเอาปลาลงไปนะคะ ปลาปลาได้ปลาพรมมาวันนี้ ปลาพรมแล้วก็ปลาอะไรแบนๆตัวนึงอะ ประมาณสามตัวนี่แล้วก็แกงให้ได้สักมื้อสองมื้อก็พอแล้วค่ะ พอเอาปลาลงไปนะคะ ปลาลงไปเราจะไม่คนนะคะ แต่ปลาโผล่ๆขึ้นมานิดนึงแล้วก็เราก็จะเอาลงไปให้มันจมจมน้ำแกงนิดนึงนะคะ จะได้ทั่วถึงนะคะ ค่อยๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือ ถ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะใส่มะเขือเปราะแปะลงไป ใส่มะเขือเปราะลงไป แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรส ใส่ อ่า แล้วก็ใส่น้ำน้ำมะนาวค่ะ รอให้แกงเดือด สีสันสวยงามไหม น่าทานเนาะ น่าทาน น่าทาน อันนี้ไปซื้อเครื่องแกงมา ยี่สิบบาทที่ตลาด ปกติป้าจะซื้อเป็นกิโลอ่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดไอ้รถไฟ ไปซื้อตรงตลาดไอ้ศาลาน้ำเย็นนี้มัน แบ่งขายซื้อ ยี่สิบบาท ได้ถุงหนึ่ง ถุงเล็กๆ แบนๆ ได้ ได้มาแกงครั้งหนึ่งอ่ะ หม้อหนึ่งอ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยถ้าเดือดเยอะๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันนั่นเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปอีกนะคะ เข้มข้น เข้มข้นมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้มาทำกับข้าวให้ชมค่ะ แกงส้ม อันนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำตาลปี๊บบ้านเราอะนะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำตาลโตนด รอให้เดือดค่ะ เดือด ประมาณแล้วก็ปิดแก๊ส พร้อมทานเลยค่ะ มันอร่อยมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ มะนาวนี่ถ้าถ้าเราบีบลงไปตรงตรงที่ว่า มันเดือดนะคะ มันจะหอมผิวมะนาวอะค่ะทุกคน อันนี้ป้าบีบไว้ต่างหาก บีบน้ำมะนาวไว้ต่างหาก แล้วก็มา มาเทใส่มันจะไม่ค่อยหอมกลิ่นมะนาวในแกงส้มนะคะ ทุกคน นี่นี่เคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับลุงเหิมบอกมา ตอนนี้ก็จะขอชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน <laughs> เพราะน้ำมันเข้มข้นถึงรสถึงชาติไหม ยังไม่ได้ใส่ใส่อะไรลงไปนี่ขอชิมก่อนชิมก่อน ก่อนที่จะยกลงยกลงจากเตานะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไม่อร่อยเติมทีหลังมันไม่แซ่บนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปเราก็จะมีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะ มาจำหน่ายค่ะ ปลาที่เราแกงส้มนี่ก็คือปลาที่ได้มาจากเหยื่อตกปลานะคะ เอาเหยื่อตกปลานี่ไปตกมาได้ค่ะทุกคน ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะคะ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณจ้า